กลางวงสนทนาสุดเข้มข้นเซียนพระระดับประเทศเผชิญหน้าเหรียญทองคำมูลค่าหลายล้าน ประเด็นร้อนสะเทือนวงการกำลังตัดสิน แท้หรือเก๊คำตอบใกล้เข้ามาแล้ว กดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง เรื่องมันเริ่มจากเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองคำที่คุณบอยท่าพระจันทร์ได้มาในราคา ห้า ล้านบาท กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที
ใช่แล้วมันก็ดุเดือดขึ้นมาอีก เมื่อคุณโอ๊ตบางแพออกมาบอกว่าเหรียญนั้นไม่แท้
แล้วก็ท้าเลย
ท้าเดิมพันสูงเลย บอกว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าเหรียญทองคำเหรียญนี้ ใช้ตัวตัดขอบตัวเดียวกับเหรียญเนื้ออัลปาก้า ที่เขายอมรับกันอยู่แล้ว ตัวเขาเองจะเลิกเล่นพระไปเลย
โห เดิมพันสูงมาก
แล้วก็ยังจะมอบกล้องส่องพระให้อาจารย์รักศรีเกตด้วย
ความเห็นต่างที่แรงขนาดนี้มันก็เลยนำไปสู่การรวมตัวครั้งสำคัญของผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้า ห้า ท่าน มีใครบ้างนะ
ก็มีคุณพยับคำพันธ์ คุณต้อยเมืองนนท์ คุณชัยนริศเพชรพันทอง คุณอุกรุงสยาม แล้วก็คุณเทียมปัตตานี มาเจอกันในรายการโทรทัศน์
การรวมตัวครั้งนี้เป้าหมายคืออะไร
คือเขาไม่ได้จะมาตัดสินว่าใครถูกใครผิดหรือจะเข้าข้างฝ่ายไหนเลยนะ แต่ต้องการสร้างบรรทัดฐานกลางให้วงการ
สร้างมาตรฐานว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช้หลักการพิจารณาที่เป็นสากล ยกระดับวงการให้มันโปร่งใส ทุกคนยืนยันว่าจะยึดความถูกต้อง ไม่มีการทำให้พระเก๊เป็นพระแท้เด็ดขาด
งั้นการพิจารณาก็ต้องไปโฟกัสที่ตัวเหรียญที่เป็นประเด็นอย่างเดียวเลย
ถูกต้อง ทุกอย่างต้องจบที่องค์พระและหลักฐานบนเหรียญ
แล้วจุดชี้ขาดสำคัญมันคือตรงไหน
หัวใจเลยคือตัวตัดขอบเหรียญ อันเนี้ยเป็นหลักสากลของวงการเลยนะ คือถ้าร่องรอยการตัดขอบของเหรียญทองคำเนี่ย มันไปตรงกับรอยตัดของเหรียญเนื้ออัลปาปากาที่ยอมรับกันว่าเป็นของแท้
ก็แสดงว่า
ก็แสดงว่ามาจากแม่พิมพ์เดียวกัน ใช้ตัวตัดมันเดียวกัน เหรียญทองคำนั้นก็ต้องเป็นของแท้ตามมาตรฐานไปโดยปริยาย
แล้วทำไมรอยตัวตัดนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น มันพิเศษยังไง
ร่องรอยจากตัวตัดขอบมันเหมือนเป็นลายเซ็นเฉพาะตัวเลย เกิดจากการกระแทกโลหะ การจะทำปลอมให้เหมือนเป๊ะๆทุกรอยทุกมุมเนี่ย มันยากมาก
เปรียบเทียบได้กับอะไร
ๆพื้นผิวเหรียญที่มีเส้นสายคมๆเลย
มันบอกอะไรเรา
มันบอกว่าเป็นการผลิตด้วยวิธีปั๊มกระแทก ไม่ใช่การหล่อหรือถอดพิมพ์ เพราะถ้าถอดพิมพ์ ความคมชัดมันจะหายไปเยอะ
แล้วมีเรื่องเส้นขนแมวด้วยใช่ไหม
ใช่ การเจอเส้นขนแมวหรือเส้นเสี้ยนเล็กๆ บางๆ บนพื้นเหรียญ เส้นพวกนี้มันมาจากแม่พิมพ์ตัวต้นแบบ จะติดมาบนเหรียญที่ปั๊มออกมาเท่านั้น
การมีเส้นขนแมวชัดๆก็ยืนยันอีกชั้นว่าไม่ได้มาจากการถอดพิมพ์
ถูกต้องเลย
แล้วข้อสังเกตที่อีกฝ่ายยกมาล่ะอย่างเช่นบางจุดมันดูตื้นๆอย่างจมูกหรือหน้าผาก
อันนั้นผู้เชี่ยวชาญเขาก็ชี้แจงตามหลักการผลิตนะ คือมันเป็นไปได้ว่าเนื้อทองคำซึ่งมีปริมาณจำกัดตอนปั๊มเนี่ย มันวิ่งเข้าไปไม่เต็มส่วนที่ลึกที่สุดของแม่พิมพ์ ไม่ใช่ความผิดปกติอะไร
แล้วร่องรอยที่ขอบเหรียญหรือที่ดูเหมือนมีบ่าตรงห่วงด้านหลัง
รอยไม่เรียบที่ขอบบางจุด มันเกิดจากการแทงเก็บตะไคร้หลังจากการปั๊ม เป็นวิธีปกติของช่างสมัยก่อน เขาแต่งลบคม
อ๋อ เป็นขั้นตอนปกติ
ใช่ ส่วนลักษณะคล้ายบ่าที่ห่วงด้านหลัง ก็เกิดจากการใช้เครื่องมือเก็บแต่งผิว เนื้อโลหะบางส่วนมันเลยถูกดันนูนขึ้นมา ไม่ใช่ร่องรอยจากการถอดพิมพ์เหมือนกัน ทั้งหมดนี้อธิบายได้ด้วยกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิม
มีการยกเรื่องเก่าๆมาเปรียบเทียบด้วยนี่
ใช่ เขาเปรียบกับประวัติหลวงปู่ทวดเองเลย ที่สมัยก่อนก็เคยมีคนสงสัยว่า มีตัวตนจริงไหม เพราะไม่เคยมีใครเห็น
แต่พอมีหลักฐานก็ยอมรับกัน
ถูกต้อง การที่เหรียญทองคำรุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครเห็น ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง มันเป็นเรื่องของความหายากมากกว่า
แล้วประวัติการสร้างเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ สองห้าศูนย์แปด จริง ๆ แล้วเป็นยังไง
ผู้เชี่ยวชาญเขายืนยันว่า วัดช้างให้ โดยท่านอาจารย์ทิม เป็นผู้สร้างรุ่นนี้เองเลย เพื่อเป็นที่ระลึกตอนที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูวิสัยโสพล ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยแปด
แต่ตัวเหรียญน่าจะสร้างเสร็จปี สองพันห้าร้อยเก้า
ใช่ น่าจะเป็นแบบนั้น
แล้วคุณอนันต์คณานุรักษ์ที่เคยสร้างพระปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล่ะ เกี่ยวข้องกับรุ่นนี้ไหม
ไม่เกี่ยวกันโดยตรงนะ มันมีจดหมายที่คุณอนันต์เขียนปี สองพันห้าร้อยห้า บอกว่าท่านไม่ได้สนใจเรื่องเหรียญเสมาแล้ว
ก็แสดงว่าความสนใจต่างกันไม่ได้มาร่วมสร้างรุ่นนี้
ใช่ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี้
แล้วความเป็นไปได้ล่ะ ที่จะมีเหรียญเนื้อทองคำจริง ๆ ทั้งที่ไม่ค่อยมีใครเห็น หรือมีบันทึกชัดเจน
คือการสร้างพระในวาระพิเศษแบบนี้ มันก็มักจะมีการสร้างเนื้อพิเศษจำนวนน้อยๆอยู่แล้ว อย่างเนื้อทองคำอาจจะแค่หลักสิบเหรียญ
สร้างให้ใคร
ก็อาจจะให้กรรมการวัดหรือคนที่ใกล้ชิดมากๆเป็นการเฉพาะ มันเลยไม่ค่อยแพร่หลาย ไม่ค่อยมีคนเห็น กลายเป็นของหายากรู้กันในวงแคบๆ
พอพิจารณาหลักฐานกันครบถ้วน คณะผู้เชี่ยวชาญทั้ง ห้า ท่านก็มีมติออกมา
เป็นเอกฉันท์เลย
ว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองคำของคุณบอยท่าพระจันทร์เป็น
เป็นของแท้ ไม่มีข้อโต้แย้งตามมาตรฐานสากลของวงการ
แล้วเพื่อตอกย้ำความมั่นใจ คุณพยับคำพันธ์ประกาศเสนอซื้อต่อทันที
ใช่ เสนอซื้อต่อในราคา หก ล้านบาทเลย เป็นการแสดงการยอมรับที่ชัดเจนมากๆ
ผลตัดสินนี้ก็สร้างแรงกระเพื่อมเยอะเลยโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
คนก็ไปทวงสัญญาจากคุณโอ๊ตบางแพที่เคยประกาศไว้ว่าจะเลิกเล่นพระถ้าเหรียญนี้แท้แล้วมาจากตัวตัดเดียวกัน
แล้วทางคุณโอ๊ตว่ายังไง
เขาก็โพสต์แสดงจุดยืนนะว่าไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน ยืนยันว่าหลักการที่ผู้เชี่ยวชาญใช้อธิบายเนี่ยแสดงว่ายังไม่เข้าใจกระบวนการผลิตเหรียญจริงๆ แล้วเขาก็จะยังคงตั้งข้อสังเกตต่อไป เพื่อรักษามาตรฐานในมุมของเขา
เหตุการณ์นี้มันก็ให้บทเรียนอะไรหลายอย่างกับวงการเหมือนกันนะ
ใช่เลย ถือเป็นครูสำคัญเลย สอนว่าอย่าด่วนตัดสินจากแค่รูปหรือคำพูด ต้องดูองค์จริงประกอบกับความรู้ที่ถูกต้อง
มันทำให้คนหันมาสนใจเรื่องมาตรฐานความโปร่งใสในวงการมากขึ้นด้วย
ตอกย้ำบทบาทของสมาคมที่เป็นองค์กรกลางด้วย
เหรียญองค์นี้ก็เลยกลายเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ไปเลย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ใช่ถ้าเหรียญที่ถูกบันทึกไว้ในวงการ
ส่วนเวทีในรายการโทรทัศน์วันนั้น ก็กลายเป็นเวทีแห่งตำนานไปเลย ที่รวมสุดยอดผู้เชี่ยวชาญได้มากขนาดนั้น
แล้วมันก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความคิดสร้างสรรค์รายการเกี่ยวกับพระเครื่อง เพื่อเผยแพร่ความรู้คุณค่าของมรดกวัฒนธรรมนี้ให้กว้างขึ้นไปอีก
คุยให้ฟังจุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่อง